สบายดีพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาชมสวนหน่อไม้กิมซุง หน่อไม้กิมซุงกำลังออกพี่น้อง ปลูกไว้ในคันหนอง มีหน่อไม้เลี้ยงน้องนำ แต่บ่ทันได้ออก หน่อไม้เลี้ยงน้อง กิมซุงนี่ออกแล้ว แกงไปหลายเทื่อแล้วพี่น้อง อันนี้คือปลูกแบบธรรมชาติเลย บ่ได้หดน้ำ บ่ได้ดูแล ฮอดยามออกแล้วก็ออกเลย ออกเต็มเลยนี่ กำลังพ่นปลาย ออกดีขนาดปีนี้นะ เบิ่งพี่น้อง หน่อตะกุตะกิ กำลังออก ฝนตกดีแน่ปีนี้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตก หาก็ตกหยุด หน่อไม้ก็เลยออกดี พูน ทั้งพูนแฮงหน่อใหญ่พี่น้อง นี่ บักใหญ่เลย คือปลูกบ่ได้ดูแลหยัง กอก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ปกติหน่อไม้เนาะ เขาเจ้าสิตัดออกแต่ละปีอะ จ่งไว้แต่ลำใหม่ลำเก่าให้ตัดออกมันจั่งออกดี แต่ว่าบ่ได้ตัดบ่ได้ดูแล บางทีก็ตัด บางทีก็บ่ได้ตัด เบิ่งพี่น้อง หน่อบักใหญ่เลย หน่อละ 1 โล โลปลายเลยเด้อนี่พี่น้อง มันใหญ่แฮง หน่อนั่นน่ะขึ้นจนสูงแล้ว หน่อนั่นน่ะ ตัดไปต้มแล้ว แล้วก็ยังมีหน่อน้อยๆ เต็มอยู่แถวนั้น เต็มเลยพี่น้องพู้น หน่อเกิดใหม่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกอทางนั้นอีก ฝนหากะหยุดตก ตกทุกวันเลยฝนน่ะ กอนี้บ่ทันออกว่ะ บ่เห็น เออ ออกแล้ว นี่ๆ ออกแล้ว ครบปานหน่อไม้ไผบ้านเลย บ่ได้ตัด กอบักใหญ่เลย ถ้าตัดออกเอาไว้บ่หลายลำมันสิเกิดหลายกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าบ่มีเวลาตัด ก็เลยกอบักใหญ่นั่นนี่เลย มันสิบ่ค่อยออก ถ้าตัดออกเหลือละบ่หลายลำ มันสิออกดี มีแต่กอใหญ่ๆ บ่ได้ตัด หนองสระ ฝั่งนั้นเป็นต้นมะพร้าว กอนี้ก็บักใหญ่เลย บ่ได้ตัด บ่ได้ตัดลำออก มันบ่ค่อยอยากออก ตัวนี้เป็นไม้เลี้ยงน้องก่อน หน่อบักใหญ่เลย ออกหน่อหนึ่งก่อนนี่ ออกหน่อหนึ่ง หน่อบักใหญ่ ฝนดี น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเลยเด้อพี่น้อง ไล่ออกนำก็บ่ทัน หว่านข้าวอ่อน หาก็แล้วฝนพามาตกใส่ กอหน่อไม้ สูงปานกอหน่อไม้ไผบ้านเลย บ่ได้ตัด หน่อไม้กิมซุง แต่ว่าปานกอหน่อไม้ไผบ้านเลย น้ำปังทีบอยู่ เต็มไฮ่นา งวงงาช้างแดงพี่น้อง โอนตุโอนโต้นอยู่ หมากบักใหญ่ บักใหญ่เลย มีแต่หมากใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง ตาสะออน พาพี่น้องมาชมสวนหน่อไม้ เลยมาฮอดสวนหมากม่วงบาดนี้พี่น้อง งาช้างแดง เต็มต้นเลย คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี